มิก อยากไปเล่นอ่ะ
ไปต่อนะครับ ของพวกเราอยู่ตรงนี้สำหรับคนปกติ นะครับใครไม่ปกติก็แถๆไปก่อน แถๆไปนะครับแถให้ได้ด้วยนะ หัวจับเรามันจะถอยเห็นไหมถอยหลบชิ้นงานออกมา ของพี่ก็อยู่ที่ประมาณ -49 จากสต็อกนะครับสต็อกก็คือจากมุมนี้ ถอยมา -49 Advance ใช้เป็น user define นี้เราก็ใช้ แกน Z มันจบอยู่ที่ถ้าศูนย์มันจะอยู่ ประมาณนี้ นะมันจะเริ่มจากนี่ใช่ไหมมันจะเริ่มจากตรงนี้ หน้านี้ถ้าศูนย์มันจะอยู่ขอบนี้ เราก็ใส่ไปสัก 5 มิล ส่วนสตาร์ทก็ 1 มิลใช่ไหมเราออฟเซตออกจากตัวชิ้นงานเราไปเป็นสต็อกอะ1 มิล ใส่แล้วครับ อ่ะอันนี้ก็ 1 มิล Statistic ไม่เอา Posting ก็ไม่เอา ใส่ไปก่อนนะมันผิดมันถูกค่อยแก้ทีหลังนะ แล้วก็โอเคไป ต่อ เมื่อกี้เราไปถึงงานปาดหน้า นะฮะ ปาดหน้า เลือกมีด เลือก feature เลือกมีดก่อนใช่ไหมเลือกมีด เป็น 08 นะ 0.8 0.8 80 องศา Feature นะเป็น create feature แล้วก็เราก็ มาอยู่หน้านี้พร้อมกัน มายัง อ่ะกลับไปใหม่เหรอเอาโอเคโอเคได้ หน้านี้ใช่ไหม หน้านี้เลยนะครับ หน้าตรงนี้นะ operation นะครับ Turn setup turn setup คลิกขวา turning operation face rough ปาดหน้าแบบหยาบๆมันก็จะเด้งอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม 0.8 R 0.8 นะครับ แล้วก็ feature เป็น create feature หน้านี้เข้ามา แล้วเรา type เป็น face feature นะครับ type ตรงนี้ จะลงตรงนี้ select entity ใช่ไหมเราก็เลือก เส้นนี้เห็นไหมชี้ไปแล้วมันจะขึ้นสีน้ำเงินขึ้นมา แล้วเราก็เลือก หนึ่งเส้น ที่เหลือเป็น none นะครับ extend 1 extend 2 none ไปเลย none ไปเลยครับ แล้วก็กด ใครกดถูกแล้วมันจะขึ้นในวงเล็บ feature เนี่ยมันจะขึ้น1นะถ้าขึ้น0มันก็จะฟ้องเราว่ายังไม่เลือก แล้วก็ถูกไปครับ มันก็จะเด้ง อุปกรณ์มาให้เรา operation parameter ครับ ไปช่อง tool ก่อน มันเลือก auto ให้เราก็คือ tool ที่ 1 ที่เราเลือกไว้แต่แรก Diamond Insert พวกนี้แก้ได้ในตรงนี้ ซึ่งเราแก้ไปแล้ว ใช่ไหมเราแก้ไปแล้ว Tool Clip แล้วก็มันเลือก user ไอตัว usage เนี่ย usage ก็คือมันเลือกมา1 operation ละ ไปที่ feed and speed ครับ F/S เราจะเห็นเครื่องมันจะคำนวณให้ เพราะว่าเราใส่ ตัว material เข้าไปนะครับ
เดี๋ยวมีผ้าเช็ดมัน
library ก็คือ 4140 เด้งมา ใช้เป็น ความเร็วตามรอบ ที่ เราจะได้เป็นอันเนี้ยความเร็วรอบอยู่ที่
เออ
2,735 ใช่ปะCW นะครับ CW คือ อะไรซิ
Clockwise
ตามเข็ม นะเคยกดแล้วนี่ Edge Finder หน้าเครื่อง นะ CW CCW เราจะขึ้นอันนี้ขึ้นมาครับ Feed per round 0.22 มิลต่อรอบ มันจะค่อนข้างหยาบนิดนึง อันนี้เราก็ไม่ต้องแก้เราปล่อยมันไปก่อน เอาไว้ให้ดูนะฮะข้อมูลที่ต้องใช้ Face rough Face Live นะครับ เบื้องต้นเราใช้ในกลุ่ม
ได้แค่เนี้ย
โปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ Allowance Allowance ตัวนี้ก็คือเว้นไว้ใช่ไหมเราจะเว้นไว้ก่อน เราจะไม่ปาดหน้าให้มันจนถึงศูนย์เลย เราจะเว้นไว้สัก 0.2 ครับ
อยู่ว่าแบบ
ทั้งแนวแกน x และแนวแกน z ปกติแค่ปาดหน้าก็แค่แกน z ก็พอ แต่ว่าแก้ไปเลยจะได้ไม่งง 0.2 ทั้งคู่ มันจะเหลือไว้ให้ครับ มันจะไม่มาแตะถึงศูนย์เลย อันนี้ครับ Profile Parameter เข้าครั้งแรก เข้าครั้งแรก เบาๆ นะฮะ ไปที่สัก 0.2 มิลก็พอ Max 0.3 แล้วก็ Final Cut 0.2 02 03 02 ส่วนอันนี้มุมเข้าเฉยๆครับ 45 องศา ใครจะโชว์สัก 42 41 ก็เลือกเอา อันนี้ 0.5 ความยาวเฉยๆระยะ นี้มุมออกใช่ไหม in step in angle step out angle ต่อครับ NC ใน clearance อันนี้จะวิ่ง G00 มา วิ่งมาถึงระยะแกน x 3 มิลห่างจากข้างแกน x ขึ้นไปใน 3 มิล แล้วก็หยุดห่างจากหน้าแกน z 3 มิล แล้วก็หยุด เปลี่ยนเป็น G01 ที่มี feed ตามมาด้วย ระยะ retract อันนี้ไม่ต้องแก้ครับ ปล่อยไปเลย auto ไป คราวนี้ approach อันนี้เอาไว้ดูเฉยๆนะ เวลาเรากดเลือก Z เมื่อ x ใช่ไหมครับ ความหมายตรงตัวปะพอเราเลือกปุ๊บเนี่ย มันจะมานี่ไง มันจะมาถึงแกน Z ก่อน แล้วค่อยลงแกน x อันนี้เอาไว้หลบแกนศูนย์ บางทีถ้าเราทิ่มลงมาเลย มันอาจจะทะแยง 45 องศา มันมาตั้งแต่ศูนย์เครื่อง วิ่งปื๊ดแกนศูนย์แม่งอยู่เงี้ย ไม่ได้หลบให้ แต่ถ้ามันเป็น
ตัวอยู่
ไอ้พวกเนี้ยที่เราเลือกเนี่ย approach อันเนี้ย
24เลย
มันก็จะวิ่งในแนวแกนอื่นมาก่อน สมมติแนวแกน Z มาก่อน แล้วค่อยดักลง อย่างเงี้ย มันก็จะหลบให้ ต่อ lead in lead out นอนไปทั้งคู่ครับ คราวนี้อันนี้มันจะสัมพันธ์กับไอตัวที่เราทำไปก่อนหน้านี้คือ ที่พี่ให้บวก5กับบวก2ไอ้บวก1เออช่างมัน พูดไปเดี๋ยวนึกไม่ออก อันนี้นะครับสตาร์ทจุดเริ่มครับ เวลาเข้ามันจะจิ้มลงไปที่มีดเลยเอ้ยมีดมันจะจิ้มไปที่งานเลยไม่ได้มันจะต้องวิ่งไปในอากาศก่อน ปุ๊บ ระยะสตาร์ท2 มิล คราวนี้ระยะจบ จากศูนย์อันเนี้ย อันนี้คือระยะจบอันนี้ระยะเริ่มใช่ไหมระยะเริ่มคือศูนย์ตรงนี้แต่เราบวกไป2ก็คือวิ่งในอากาศก่อน แล้วก็กลึงปุ๊บมาจบตรงนี้เป็นลบ38ใช่ไหมฮะ แล้วก็บวกเพิ่มไปหน่อยเป็น5 มิลเพื่อจะ เข้ามีดตัดด้วย ก็2และ5 Advanced อันนี้ Advanced ไม่ต้องแก้ครับ ถ้าเป็นยุทธ Define ก็ ขยับแตะเอากรณีที่ชิ้นงานมัน ไม่ใช่หน้าเรียบตรงๆ ไม่มีแค่นี้มีถึงแค่นี้นะฮะ โอเค ขึ้น operation นี้มาไหมฮะ คลิกขวา generate toolpath เนี่ย ใครขึ้นค่านี้มั้ง ใครขึ้นอีน้ำตาลน้ำตาลเขียวๆขึ้นมามั้ง ไม่เหมือนพี่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันขึ้นแบบนี้ขึ้นหรือยัง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ฮะ generate toolpath ครับเนี่ยก็ชี้ไปที่นี่แล้วคลิกขวาแล้วก็ gen toolpath ออกมา ขึ้นแปลกๆช่างมันครับไอ้พวกคนไม่ปกติ ใช่ไหม
ทำไมหนูมีเฟซรับตั้งสองอัน
อะไรนะมีอะไรใครมีอะไร เวลาสามอันเลยเหรอ
หนูมีสอง
งงเลยงงเลย
เปลี่ยนละเหลือแค่หนึ่ง ลบพิมพ์หนูเออ
ไม่เลือกอันเดียวก่อนเลือกอันเดียวก่อน เราขึ้นมาอันเนี้ยนะ
ไม่หนูทำก่อน
อ๋อทำก่อนแล้วมันซ้ำขึ้นมาใช่ไหม
ลบได้เลยใช่ไหม
คลิกขวา delete ได้เลยครับ
แล้วมันไม่อยู่ตรงนี้เนี่ย
มันจะอยู่ในถังขยะ ทุกคนทีนี้สังเกตนะครับ เวลาเราบิดหมุนชิ้นงานมาทางแนวเนี้ย เห็นสีน้ำตาลเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้น อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ จุดเข้า เส้นแรก อันนี้คือเส้นแรกใช่ไหมที่เข้า มันจะห่างจากตัวหน้าชิ้นงานเห็นไหม ปกติ อันนี้สต็อกมันจะอยู่ที่ศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมมันจะบวก1ขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วจุดเนี้ย เห็นจุดนี้ไหมมันจะห่างจากอันเนี้ย2 มิล ไม่มันจะกี่เส้นก็ช่างหัวมันให้มันขึ้นมาเล็กก่อน โอเคไหมฮะเอาแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่ง มันจะทะแยง45องศาเข้าใช่ไหม จะสังเกตว่าทำไมมันไกลจากตัวนี้จัง อย่าลืมว่าสต็อกเราอยู่นี้ครับ เห็นไหมสต็อกแล้วมันจะสัมพันธ์กับไอตัวที่พี่บอกว่าไม่ต้องไปแก้มันอ่ะไอตัว333เมื่อกี้ มันจะลอยเหนือชิ้นงานมา3 มิลวิ่งในอากาศก่อน แล้วปาดหน้ารอบหนึ่งรอบที่1ก็คือเข้าไป 0.2 แล้วที่เหลือก็ 0.3 0.3 0.3 ไปจบที่ 0.2 ใช่ไหมมันจะอันนี้มันจะใกล้กัน งานจะเบาลงไอ้มีดจะเบาลง อันนี้คือ ยังไม่แตะใช่ไหมฮะมันจะเหลือไว้จะเหลือชิ้นงานไว้สัก 0. เท่าไหร่วะ 0.2 ป่ะ ตัว orient เรา อ่ะ ต่อครับ Turn Setup คลิกขวา คลิกขวานะฮะ Turning Operation ไปที่ Face Finish อันนี้เราจะเก็บงานแล้ว Face Finish เปลี่ยนครับ เปลี่ยนมีดเลย เป็น 0.4 ศูนย์ที่ 2เราจะเอามีดใหม่เข้ามาจัดการ Feature ครับ เลือก Create Feature แล้วเราก็เลือกหน้างานเรา เลือกเส้นเนี้ยฮะ เส้นเดิมเส้นเดิมนะฮะ เส้นนี้เส้นนี้ ปาบเข้าไป คลิกถูก แล้วก็คลิกถูก อันนี้มาครับ ไปที่ tool เช็คก่อน อันนี้แค่เช็คเฉยๆที่ tool ไม่ต้องแก้ Feed and Speed เราก็ดูความเร็วรอบแทบจะเท่าเดิม Face Finish Face Finish เห็นตัวนี้ไหมฮะ มันจะเปลี่ยน เมื่อกี้มันเด้งให้มา 0.5 ใช่ไหม อันนี้มันเป็น0แล้ว เพราะว่าเรารอบสุดท้ายแล้วไง มันก็จะไม่เหลือไว้ให้แล้ว อันนี้จุดเข้านะครับ อันนี้ previous วิ่งเป็นสักรอบเดียวไปเลย0เราจะไม่เว้นละ First cut เราเหลือเมื่อกี้เราเหลือตรงเนี้ยไว้ 0.2 เราใส่เป็น 0.2 ทั้งหมดเลยฮะ 0.2 แล้วก็ max ก็เป็น 0.2 final ก็เป็น 0.2
จากข้างล่างตอนนี้ว่า
ไม่รู้อะ
ว่ามึงลงตอนนี้เลย กูจะให้กูลงก็ได้
ลงแล้วอะ
ส่วนอื่น 45 องศาก็
มึงไปจับ
กัดหน้า
แล้วแต่ชอบเลยครับใครจะตีลังกามาก็ได้ 30 อย่างเงี้ย 29.52 อะไรเงี้ย ใส่เข้าไปฮะ อันนี้ถ้าเกิดมันฟ้อง แล้วเรากด สุดท้ายมันฟ้องว่าไม่ได้ ให้เรามาแก้เป็น 0.1 นะ สำหรับตัวนี้นะ ตัว previous เนี่ย NC เห็นไหมที่พูดเมื่อกี้ที่มันวิ่งลอยๆ 3 มิล อันนี้แหละฮะ อันนี้เราก็ปล่อยไป อันนี้ก็ปล่อยไป ปล่อยไปทุกอย่างเลย อันนี้ก็ปล่อยอีก เหลืออันนี้ฮะ อันเดิม ใส่ค่าเดิมครับ เท่าไหร่นะ 2 กับ 5 ไหม 2 สตาร์ทที่ 2 แล้วก็จบที่ 5ไอ้ต้อม มองหน้ามองหลังทันไหมเนี่ย เอาบัตร500ข้างหลังครับเป็นไง ทันปะ อันอื่นก็ไม่มีฮะ advanced ไม่ต้องแล้ว จบ ส่วนมากจะจบที่ feature option นะครับ แล้วก็ ถูกไป แล้วก็ คลิกขวา generate tool path มันก็จะวิ่งรอบเดียวใช่ไหมเห็นไหม แต่ สังเกตนี้ไหมครับ มีดมันลงมาอย่างนี้เลย มีดมันควรจะจบแค่ตรงนี้ฮะ ตรงจุดนี้ ของทุกคนเป็นเหมือนพี่ไหม ลงมานี่เลยใช่ไหมครับ แก้สิจ๊ะ เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
หืม ข้อมูลบัง มือมันไม่แล้ว
Edit Edit นะครับ
มันโฟกัสแค่ตรงนี้อะ
เฮ้ยไม่ใช่โทษทีโทษที Edit อันนี้ครับ
คือ setup เหรอ
อะ
เออ setup
งงเริ่มไม่ทันแล้วมัว รอกันสิใจเย็นๆ เร่งกดตามใหญ่เลย
จะมีใครใน private บ้างวะ
กู พี ก็ สองแอคเลยเหรอ
ฟอร์มอน
แล้วกูแอคไหนอ่ะ
ไอ้
เฮ้ย โรแมนติก โรแมนติก มีมึงเป็นอะไรอ่ะ ยาย เจอไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่มึงทำไมไม่มี
เอาแก้นะฮะตามนี้ คลิกขวา แก้ตรงนี้เลยฮะ0เฮ้ยไม่เอาเราปาดให้มันเกินไหมฮะ1เกินไปนิดนึง อันนี้นะจาก25เป็น21เนี่ยขยับไหมลง อันนี้ขยับเข้าไหม ขึ้นมาเยอะ แก้อันนี้ด้วยนะแก้ finish ด้วยนะครับ แก้ finish เป็น25เป็น21มันจะปาดเลยจุดศูนย์กลางมานิดนึง ก็คือมันจะ เหมือนลบไอ้ตุ่มเล็กๆ11 โมงครึ่งแล้ววะ ใช่ มีประชุม อ้าวคราวนี้นะครับพอดีพี่มีประชุมแล้วพวกเราก็เลยต้อง
กลับบ้าน
ไหนดูซิมดูซิ คลิกซ้ายคลิกขวา simulate toolpath ครับ หน้าตาชิ้นงานเป็นอย่างนี้ไหม บางคนอาจจะไม่ตรงนะครับไม่เป็นไรไอ้ที่ไอ้หัวจับกับสต็อกเนี่ยไม่ตรงไม่เป็นไร กด run เลย ช้าๆหน่อยก็ได้
อยากเห็น มึงไอ้นี่นี่
เราตั้งค่าวิ่งเร็วไปหรือเปล่า เป็นไงสุดท้ายแล้วมันปาดหน้ามัน
เอาช้าๆกว่านี้ปะ
เออ
ตรงเป๊ะเลยไหม ของใครไม่ตรงไหม
มันเหลือนิดนึงอะ
ปาดหน้าไงเรายังไม่ได้ปอกเราก็ทำแค่ปาดหน้าก่อน
อ๋อเออว่ะ ปัดแค่หน้านี่ว่ะ
ทำตั้งนาน
เหลือปะ
รอมาจนเที่ยงเลยแล้วยังได้แค่นี้ นี่ไงดึงช้าๆแล้วก็กด
เหลือปะ เหลือนิดนึง
น่าจะปาดเข้าไป
ไม่รู้มันเหลือ
เหลือนี่ปะ
เหลือ
เฮ้ย อันนั้นของเขา finish อีกรอบหนึ่งอันนี้มันขึ้น finish ใช่ปะ
อ๋อนี่ไงอะไร
เข้าแล้วนี่
อันนี้ต้องเอาไปใช้นะ
กอด
อ่ะทีนี้ ใครจะ นั่งทำต่อก็ได้ใครจะไปกินข้าวก็ได้ เดี๋ยวบ่ายมาเจอกันครับเดี๋ยวพี่ไปประชุม